เกมทายคำที่เขียนถูกต้องจำนวน 30 ข้อ มีระดับคะแนนให้ทดสอบความสามารถ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ข้อ 1 คำว่าหุ่นยนต์ ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ ข้อ 2 คำว่าคำนวณ ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ ข้อ 3 คำว่าอวกาศ ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ ข้อ 4 คำว่ากฎหมาย ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ ข้อ 5 คำว่าตั้งครรภ์ ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ ข้อ 6 คำว่าทรงกลม ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ ข้อ 7 คำว่าอุบัติเหตุ ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ ข้อ 8 คำว่าไดโนเสาร์ ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ ข้อ 9 คำว่าฝรั่งเศส ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ ข้อ 10 คำว่าไมโครเวฟ ข้อใดถูกต้อง เฉลย ข้อขอไข่ค่ะ ข้อ 11 คำว่าเว็บไซต์ ข้อใดถูกต้อง เฉลย ข้อกอไก่ค่ะ
ข้อ 12
คำว่าสามัคคี ข้อใดถูกต้อง เฉลย ข้อขอไข่ค่ะ ข้อ 13 คำว่าโลหิต ข้อใดถูกต้อง เฉลย ข้อกอไก่ค่ะ ข้อ 14 คำว่าวิศวกรรม ข้อใดถูกต้อง เฉลย ข้อขอไข่ค่ะ
ข้อ 15
คำว่าอินเทอร์เน็ต ข้อใดถูกต้อง เฉลย ข้อกอไก่ค่ะ ข้อ 16 คำว่าซื่อสัตย์ ข้อใดถูกต้อง เฉลย ข้อกอไก่ค่ะ ข้อ 17 คำว่าคชสาร ข้อใดถูกต้อง เฉลย ข้อขอไข่ค่ะ ข้อ 18 คำว่าอธิษฐาน ข้อใดถูกต้อง เฉลย ข้อกอไก่ค่ะ ข้อ 19 คำว่าเกษตร ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ ข้อ 20 คำว่าบรรพชา ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ ข้อ 21 คำว่าคอมพิวเตอร์ ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ ข้อ 22 คำว่ามัจฉา ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ ข้อ 23 คำว่าโจรสลัด ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ ข้อ 24 คำว่าวิทยาศาสตร์ ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ ข้อ 25 คำว่าวีรบุรุษ ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ ข้อ 26 คำว่าบริษัท ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ ข้อ 27 คำว่าเคารพ ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ ข้อ 28 คำว่าสกปรก ข้อใดถูกต้อง เฉลย ข้อขอไข่ค่ะ
ข้อ 29
คำว่าบัณฑิต ข้อใดถูกต้อง เฉลย ข้อขอไข่ค่ะ ข้อ 30 คำว่ารถแทรกเตอร์ ข้อใดถูกต้อง เฉลย ข้อกอไก่ค่ะ